สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่บ้านโคกครับ หลังจากเสร็จรถแห่ ขบวนเทียนนะครับกำลังจะออกเดินทางไปกะ เลยพากัน มาเบิงนะครับ ตรวจการตรวจงานครับ มากับเสียเหนือครับนี่ว้า
ควงแขน
จอดรถถิ่มไว้เลย
เอาเจ้ามาเนี่ย
ครับ
ขอเพลงได้ค่ะเอาเพลงอะไรคะพี่ กอดครั้งสุดท้ายของผู้ชายจัดไป เพลงอะไรด้วยนะคะ มักเนี่ยเขากับของอายกอดครั้งสุดท้ายกับของผู้ชาย ต้องกินให้หมดด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะเจ๊คนสวยของเราด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้อาจารย์วิทย์
ให้น้องหยิบซะก่อนแม่ ป้าด เราแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายจะฟังเดินทางสาธายาขอดมาขอกราบกองมาน้องไม่วางเสียงยาให้กันมาดังมาเดินก่อนคุณกุศลลาแห่งก่อนเรียนรู้คุณท่านอาจารย์น้องเอ๋ ฮักสิ้นหินสามวัน ได้บ่อาจารย์ฮักสิ้นหินสามวัน อาจารย์บ่ได้ค่ะ เอาเพลงอะไรดี บอยกอดผู้ยอดรวยได้เลยโอเคขอบคุณค่ะ อ้าว
รักสิ้นหินสาบานเนี่ยเพลงใหม่ของดวงจิตนะ อันนี้ก่อน
ตะละลีละลินติน
บอกแม่
โอ้ฮีตีฮีตีฮีตีนั่นบอก
บอกแม่
อันไหน
อันล่าสุดนี่ไหม
อันไหนเหรอ
เดี๋ยวไอ้ไปถามว่า
โอ้ย มาเป่าฟังลำบอกค่ะ
ใช่ใช่
โอเคได้ ลำหอดใช้ละบัดนี้ เอาไว้ เฮ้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  ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายเจ้ากองเดินทางสาธายาขอดมาขอกราบกองพนมใบบางเสียงยา
รักสินตึงเกียรตินคร
ให้กันมาดำเนินเดินก่อนคุณครูสอนละแห่งก่อนเรียนรู้
เพลงเดียวกัน
คุณครูท่านอาจารย์ย่อยิ่งทอดนี้อยู่ใกล้มาแช่รักษาเทพโยป่าให้มาลำยามแสดงบนเวทีคำขึ้นแรงนี้มีใครอ้อย่อสวยบ่ไปกับดังเด่นอยู่บังให้มาเปิ่งลำมองยามนักร้องให้กองของคนสะอ่อนยามเดินก่อนในหมู่คนย่อยองทั้งลำทั้งลองแขนก่อยในอ่อนสาธุเดินขอกราบปิงวันสุนทรภูรีเรื่องบ่เริ่มไม่แต่นะทุกทุกด้านอาหักรักมันอย่ามีเครื่องมีขัดกราบปิงวันเจ้าทั้งตาเท่าใจจำเจ้าที่ธรณีเบ เมื่อใดยับใหญ่สัวข้าวหนูสิเจ้าออกหากันลังขอทานแมงบุญคุณเจ้าแนวใดดีขอให้มาสิงเขาสิงเขาละในไก่ยองใส่เอาไอ้คนใหญ่น้อยละคอยจ้องอย่าดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ถ้าโลกนี้พวกขาเก่าของเขามาพวงเทวาแห่งแดนสงครามคุณพระพุทธขอให้มาแหลมงามคุณพระธรรมขอให้มาปกเก้าคุณครูบาอาจารย์ให้เป็นเบ้าหลอกลอยามนางจ่ายาให้พบให้พอให้พอหลังค่าของปองใดขอให้ได้เป็นที่เอ็นโดยก็หน้าป่านี้กับมิ่งวัดเจ้าเศร้าลงหันจะกลับขึ้นก็เรียวให้คนอยู่นี่อย่านี้ได้
ไฟตัวนี้คืองามแต่ว่า
ง่ายนะ สาธุ สาธุเด้อค่ะคุณอาจารย์ผู้ขาคุณพ่อวีระพลชัยชาติคุณพ่อสำเภาหน่อยกุหลาบแดงกับคุณแม่โนจรจันเมืองคุณแม่ดอกอ่อนจันเมืองที่ขาดบ่ได้กายบ่เป็นนั่นก็คือคุณผู้ถอดทองคำเป็นดีค่ะปูสวรรค์จันเมืองผู้เป็นโกเป็นข่าวสืบสานตำนานหมอรองหมอลำแต่งไทยลำลำเมื่อนี้ลูกศิษย์ผู้หลามาโอรองหมอลำสู่พี่สู่น้องเอาฟัง ยกที่แดงแดงที่มันฝากก่อนเป็นลำก่อนประยุกต์สักก่อนค่ะ ละแม่นว่าคนไหนแม่นว่าคนไหนขนโนเท่านั้นสากอนนอลงจงก่อนหลังละบัวบังลังลาไก่นางลานางเพ่งหัวเก็บกุโนเตรียมพระเจ้าไก่นองทางนี้พ่อสมีสี่เหลี่ยมลำน้ำโพขึ้นไปดู หินผา หินผาไว้ป้าเปลี่ยนเหตุก่อนขึ้นไปหลังสมัยละส่งไปลายหาส่งมีอย่างส่งไปเบิดตลอดเกียงตลอดเกียงไปไม่ได้เด่นลงไอ้ลงบาดเสียเส้น เสียเส้นลงปิ่นไปผู้สูงแล้วเห็นน้องผู้เขาละว่าว่ามองผู้ละว่าผู้ตกละสับพ่อก็ลันกอดไปเย็นนั่นละแม่นกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวผู้เกี่ยวสองเสลียง
นี่ไฟตัวนี้แบบงามเลย หมอลำแบบขาวเลยนี่สปอตไลท์สองหลอด
เลี้ยวเห็นเมียกแม่นมองเบื้อง มองเบื้องผู้ป่าแรงถึงบนนกเขาย้องเสียงกะละเนียงวันเดียวจ่อยเยอะทั้งหน่อยผู้ของเจ้าทั้งผู้แล้วกะบาไม่จับหลังผู้
ตัวผู้งาม
เฮียของเฮียของเอ้ยดังตอบกอดเขาอีกกับน้อยที่เข้า เรียกบางผู้กระดึงมีบ่ดึงมาจะบายแขนใหม่มีกระดึงแขนใหม่เทิงผู้ไปใหญ่
แบบงามเลย สปอตไลท์ สปอตไลท์หลอดละ2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000
ปีนเข้าไปนั่นละน้องเรียนใจ
แม่น
เรียนใจละนี่ตั้งแต่เสียงผู้ผสมนั้นหาเกียง
เบิ่งที่ละสีพ่นแบบงามเลย
หาเกียงผู้แทนแต่งเป็นปัดพระบันเอาบันทัดละบานห้องเป็นปันเพื่อนั้นลำใด ลำใด ลำใดหาก่อนมาต่อเอาละเนาะซ้ำนี่สิลงไว้ ก่อนแล้ว อาการอ่อยอ่อยย่อโคกันในการจบลงไปแล้วครับพี่น้องยกที่แรกอย่างที่มาเทศน้ำเหตุกรีดน้ำข้อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์
แต่งไทยแดนคือฟอนออน
เตียงไทยแดนได้นี่ ปูประสิทธิ์ประสาทวิชาการรองการล่ำให้น้ำกันละกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพิเศษตามคำขอ ห้อยกอดผู้ยอดรวยจากพี่สาวนะคะรางวัลน้ำใจ100 บาท
บอยเงินลอยอยู่พี่
เอาลงกับตาแล้วที่บอกว่า100 บาทที่เอา
อ๋อ
ลงไปแล้วใช่
แล้วก็เพลง <laughs> ก่อนแบบว่าทำด้วยก
บอกครั้งสุดท้ายครับ บางเมียเขา
จ้าจ้า
พาพี่น้องไปตรวจผู้ซะก่อน